ไม่ใช่แกงฟัก ไม่ใช่แกงแฟง แต่อันนี้คือแกงส้มสาเกค่ะ ใส่ปลาสดนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ นี่เลยจ้า วันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงส้มสาเกใส่ปลาสดนะคะ แบบนี้เลยจ้า วัตถุดิบที่การจะใช้ค่ะแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นสาเกนะคะ ปอกแล้วก็หั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อย1ลูกนะคะ เตรียมไว้แบบนี้ค่ะ วิธีของการนะคือได้มาแบบสดๆสอยลงจากต้นเลยนะ การจะตั้งทิ้งไว้ประมาณวัน2วันนะคะ เพื่อให้ยางอ่ะมันหยดออกไปค่อนข้างที่จะเกือบหมด แล้วเสร็จแล้วการก็ค่อยเอามาแกง ในน้ำที่แช่การจะมีมะนาว1ลูกค่ะ เกลือใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนนะพอปอกปุ๊บเราก็เอามาแช่ในน้ำแบบนี้ได้เลยค่ะ ปลาสดของการวันนี้การใช้เป็นปลาตาโตค่ะปริมาณ3ตัว การก็หั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะเคล้าเกลือนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็จะมีพริกแกงส้มค่ะ วันนี้ใช้เป็นพริกแกงส้มใต้นะคะ ประมาณ2ช้อนค่ะกะปิ1ช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วก็มะนาวค่ะ เท่านี้เองค่ะ แกงง่าย ๆนะคะ ปรุงง่ายๆค่ะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการแกงกันแบบง่าย ๆเลยค่ะ ไปค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำตั้งหม้อนะคะนี่นะคะหน้าตาสาเกที่ผ่านการล้างสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะเอาสาเกไปต้มกันนะคะ ค่ะ ใส่เกลือนะคะ ลงไปในน้ำต้มค่ะ นิดหน่อยนะคะ นี่ น้ำเดือดค่ะ การก็จะใส่ลงไปเลย การจะต้มสาเกนะ ในน้ำเดือดๆนะคะสักประมาณ5นาที เพื่อที่จะไล่ยางออกเนี่ยยางสาเกมันเยอะ เดี๋ยวทีนี้ถ้าเกิดเรารู้วิธีการจัดการกับมันนะคะ เราก็จะได้อร่อยแบบว่าไม่ต้องตะกิดตะขวงใจ <laughs> อร่อยแบบสบายใจนะคะ ค่ะแล้วก็สีสันหน้าสวยมากนี่เลยสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมสักประมาณเกือบ5 นาทีได้ละกันก็จะเริ่มพอแล้วนะคะ ไหม พวกความเป็นคราบๆฟองๆแบบนี้น้อยมากเลยนะคะ น้อยมากๆเลย แต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมมันก็ยังมีอยู่ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ต้องต้มให้เปื่อยให้นิ่ม เสร็จแล้วการก็จะเอาสาเกเนี่ยไปเทแล้วก็ล้างผ่านน้ำเปิดน้ำใส่สักรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็เตรียมตัวไปแกงส้มกันจ้า ค่ะใส่หม้อนะคะ ตั้งน้ำค่ะ มาทำน้ำแกงส้มกันค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเนื้อสาเกนะคะ ที่การเอาไปล้างน้ำแล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้มถึง5นาทีก็ได้มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขนาดของชิ้นให้มันพอเดือดเดือดพอไล่ฟองออกอะค่ะ แล้วก็พอเลยนะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าต้มนานเกินเดี๋ยวมันจะเละมันจะนิ่มจนเกินไป พอเวลาเอามาแกงอ่ะมันก็จะพากันเละเข้าไปอีกค่ะนะคะ เริ่มร้อนค่ะ ใส่พริกแกงกับกะปิลงไป โอ้ย แซ่บซีดแซ่บซีดแน่นอน ละลายพริกแกงกับกะปิค่ะน้ำที่การใส่ลงไปสักประมาณ1 ลิตรเนาะหลังจากนั้นการก็จะมาปรุงรสชาติค่ะด้วยน้ำมะขามเปียกใส่ความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกก่อนนะคะการจะใส่ลงไปสักประมาณ3ช้อน นี่เลยค่ะการจะให้มีเปรี้ยวแล้วก็มีหวานนะคะวันนี้แกงส้ม ชิมรส เปรี้ยวนะคะแต่ว่ายังเปรี้ยวไม่เยอะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สักประมาณ1ช้อน เกลือป่นค่ะนิดหน่อยนะคะ ปรับแต่งรสชาติค่ะการก็จะมีใส่น้ำมะขามเปียกนะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวมีเกลือค่ะนิดหน่อยนะคะแล้วก็ลองชิมปรับแต่งรสชาติค่ะได้ตามชอบเลยนะคะอาจจะใส่ผงชูรสนะคะสักนิดหน่อยก็ได้ค่ะเพื่อความกลมกล่อมของน้ำแกงนะคะ โอเคค่ะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆอมหวานนี่เลยเสร็จสับเรียบร้อยค่ะน้ำเดือดๆแบบนี้นะคะเราก็จะใส่ปลาค่ะในส่วนของปลาลงไปปลาสดวันนี้การใช้เป็นปลาตาโต ใครจะใช้เป็นปลาทูสดก็ได้นะคะปลาอย่างอื่นก็ได้เป็นปลาสดอย่างเงี้ยได้เหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะปล่อยค่ะให้น้ำแกงเดือดให้ปลาสุกก่อนนะคะ ค่ะเดือดสักพักหนึ่งมั่นใจว่าปลาสุกแล้วค่ะเราก็จะมาใส่สาเกค่ะที่เราลวกไว้นะคะใส่ลงไปค่ะค่อยๆใส่เนาะ นี่เลยค่ะพอใส่ลงไปแล้วเห็นไหมดูดีน่ากินมากเลยค่ะหอมมากเลยประมาณนี้นะคะสาเกของการต้มเกือบนิ่มแล้วทีนี้การจะปล่อยให้เดือดอีกสักแป๊บเดียวค่ะสาเกมันก็จะสุกแล้วนะคะมันมีความสุกง่ายนะสาเกจริงๆแล้วอะมาแล้วค่ะถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะเราจะมาชิมรสชาติกันอีกทีหนึ่งค่ะก่อนที่เราจะบีบน้ำมะนาวอันดับสุดท้ายนะคะ คือดีมากมีความเปรี้ยวมีความอมหวานหวานมันไม่ได้หวานแบบชัดเจนนะมันหวานแบบหวานกลมกล่อมอ่ะมันมีความอมหวานอ่ะ ปล่อยให้น้ำแกงเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ให้สาเกมันมีความนิ่มขึ้นอีกนิดนึง ไม่ต้องปล่อยให้เดือดนานนะคะเพราะว่าสาเกมันมีความสุกอยู่แล้วถ้าปล่อยให้เดือดนานเกินเดี๋ยวสาเกมันจะเละจนเกินไปแล้วมันจะดูไม่น่ากินประมาณนี้ค่ะเสร็จสับเรียบร้อยจ้าอันดับสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะการจะเบาแก๊สลงแบบนี้ค่ะแล้วก็มะนาวค่ะการจะบีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวหอมนะคะสักประมาณ1ลูกค่ะ ก่อนบีบก็ลองชิมดูก่อนนะบีบไปชิมไปก็ได้จ้ะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวจนเกินไป นี่ประมาณนี้ค่ะหอมฟุ้งมาก อร่อยอ่ะ นี่เลยค่ะเสร็จสับเรียบร้อยปิดแก๊สจ้า ไม่ใช่แกงฟัก ไม่ใช่แกงแฟง แต่อันนี้คือแกงส้มสาเกค่ะ ใส่ปลาสดนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ มีความเปรี้ยวหอมหอมมะนาวนะคะ แล้วก็มีความอมหวานนี่เลยค่ะนะคะทำกันแบบง่ายๆเลยจ้า สาเกชิ้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ลาไปพร้อมกับแกงส้มสาเกแบบบ้านๆจ้า